ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
จ่ออีกรอบ รอบนี้หนักแน่ อีสาน เหนือ กลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล และภาคตะวันออก ใครยังไม่ได้ฝน มีลุ้นหนักรอบนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ สิบสอง เมษายน โดยในวันนี้นะครับ สิบสอง เมษายน พื้นที่ของฝน การกระจายตัวของกลุ่มฝนบริเวณประเทศไทยทางตอนบน จะเพิ่มมากขึ้นแต่ปริมาณของฝนยังไม่มากนะครับ โดยพื้นที่ฝนของประเทศไทยทางตอนบนในคืนนี้ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก และกรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นบริเวณจังหวัดตาก เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา ราชบุรี กาญจนบุรี พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี กรุงเทพมหานครปริมณฑล เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ยะลา นราธิวาส ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูล สาเหตุของฝน ในวันนี้ สิบสองถึงสิบห้า เมษายน จากหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมไทยทางตอนบน บวกกับความชื้นที่ถูกพัดนำเข้ามาจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยเข้าปกคลุมไทยทางตอนบน ซึ่งไทยทางตอนบนมีอากาศร้อน บวกกับความชื้นที่พัดนำเข้ามานะครับ จึงทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองในระยะนี้ แต่ปริมาณฝนยังไม่มากนะครับ ส่วนภาคใต้ ลมตะวันออกที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อน ทำให้ภาคใต้มีฝนลดลง จากนั้นนะครับ สิบหกถึงสิบแปด เมษายน จะมีบริเวณความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ซึ่งประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อน บวกกับนะครับความหนาวเย็นจากประเทศจีน ที่แผ่ลงมาปกคลุม และมีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งจะพัดนำความชื้นเข้ามา จึงทำให้ประเทศไทยทางตอนบน มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตั้งแต่ในวันที่ สิบหก เมษายนเป็นต้นไป จนถึง สิบแปด เมษายน โดยจะเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน ซึ่ง สิบสองถึงสิบห้า เมษายนก่อนนะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ร้อนสะสม และมีฟ้าหลัว ซึ่งจะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยก่อนนะครับ ยังไม่มีแนวประทะอากาศ จากนั้น สิบหก จนถึง สิบแปด เมษายน จะมีแนวประทะอากาศ จากอากาศร้อน อากาศเย็น รวมถึงความชื้นที่พัดนำเข้ามา จะทำให้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นนะครับ สิบหกถึงสิบแปด เมษายน ประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ระวังลมกระโชกแรง รวมถึงลูกเห็บตกในบางพื้นที่นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบสองถึงสิบห้า เมษายน จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนมีเล็กน้อยนะครับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากนั้น สิบหกถึงสิบแปด เมษายน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีพายุฝนฟ้าคะนองหรือพายุฤดูร้อนเข้ามา สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน บริเวณที่มีฝนจะมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่นะครับเข้ามา โดยภาคเหนืออุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส พื้นที่ของภาคกลาง จะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัว สิบหกถึงสิบแปด เมษายน จะมีฝนเข้ามานะครับ ประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กับจะมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัว ฝนเข้ามาได้นะครับ ประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง อากาศร้อน อุณหภูมิ สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อนฟ้าหลัวตลอดทั้งช่วง สิบสองถึงสิบห้า เมษายน จะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ จากนั้น สิบหกถึงสิบแปด เมษายน จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รวมถึงลมกระโชกแรงในบางพื้นที่นะครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ซึ่งนะครับโดยสรุปฝนในระลอกนี้ จะเริ่มจากมวลอากาศเย็นเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคอีสานก่อน สิบหก เมษายน จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองที่บริเวณภาคอีสานก่อนนะครับ และจะเริ่มมีการกระจายตัวทั่วอีสาน จากนั้น สิบเจ็ด เมษายน จนถึง สิบแปด เมษายน ฝนบริเวณประเทศไทยทางตอนบน ทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ขอให้ติดตามในด้านของพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ ฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้นะครับ ระมัดระวังโดยเฉพาะในผู้ที่เดินทางสัญจร เดินทางท่องเที่ยวในระยะนี้ รวมถึงเดินทางกลับภูมิลำเนา และเดินทางกลับกรุงเทพมหานครปริมณฑล จะต้องระมัดระวังนะครับ เพราะถนนจะลื่น อาจมีฝนและอาจมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ